สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนนะคะ มาดูวิธีการเพาะเมล็ดผักชีค่ะทุกคนซึ่งต่ายก็เคยได้ทำนะคะ คลิปก่อนหน้านี้เพื่อเป็นการอธิบายแล้วนะ วันนี้ก็จะมา อธิบายให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะพาปลูกเลยนะคะ การปลูกผักชีนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่แรกนะคะ จะแนะนำวิธีอย่างละเอียดในคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวต่ายจะให้ดูก่อนนะว่า นี่เป็นเมล็ดผักชีที่ต่ายบ่มไว้นะคะ ประมาณสามวันค่ะทุกคน สามวันสี่วันประมาณนี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ อ่านี่นะคะเห็นเลยชัดเจนเลยนะคะ ว่า เขา มีรากงอกออกมาแล้วนะคะ ลักษณะนี้นะคะทุกคน จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อระยะเวลาในการงอกรากออกมาเนี่ยของแต่ละเมล็ดไม่เหมือนกันนะ บางคนห้าวัน บางคนเจ็ดวันนะคะ ทุกคนไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ของต่ายเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ วิธีการทำอย่างไรนะคะ คลิปนี้ต่ายจะชวนทุกคนมาเริ่มนะคะ ตั้งแต่แรกเลยนะ อ่าจะพามาเริ่มกันเลย อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ อ่าเมล็ดผักชีนะคะ ที่เราจะนำมานะคะ ทุกคนไม่ต้องใช้เยอะนะ ใครปลูกแค่ไหนใช้แค่นั้นนะคะ บางทีพอเมล็ดเอ่องอกรากออกมาแล้วเราไม่ได้ใช้ก็เสียดายเปล่าๆนะ เริ่มต้นเลยนะคะ เอาเมล็ดมาต่ายก็ซื้อมาเป็นกระปุกแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ กระปุกละยี่สิบบาทแบบนี้นะ เปิดมาเลยนะคะ ทีนี้เราก็หาผ้านะคะ ผ้าเก่าๆนะ มาหนึ่งผืนค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นเศษผ้าอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนเนี่ยมาแบบนี้ แล้วก็ทำมือให้เป็นอุ้งแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ผ้านี้ต่ายไปชุบน้ำมาแล้วนะคะ ก็จะมีความชื้นอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะ จะชุบน้ำหรือยังไม่ชุบน้ำก็ได้นะคะ ทุกคน เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปแช่น้ำอยู่ดี อ่าใส่ลงไป อ่าเดี๋ยวต่ายจะไม่ได้แช่เยอะนะคะ เพราะว่าต่ายมีแช่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเยอะจนเกินไปนะ อ่าต่ายก็จะแช่ สักประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ตักมาประมาณหนึ่งช้อนแกงนะคะ แล้วก็ห่อผ้าค่ะ อ่าห่อผ้านะ นี่ให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะ ทุกคนต่ายปลูกผักชีต่ายจะใช้วิธีนี้นะคะ ใช้วิธีการบ่มเมล็ดนะ แล้วก็ได้ผลดีด้วยนะคะ เราจะได้มั่นใจว่าเมล็ดผักชีที่เรานำไปปลูกเนี่ย งอกแน่นอนนะ แล้วก็หาถ้วยนะคะ ใส่น้ำเปล่ามานะคะ เราก็แช่ตัวผ้าสีแดงที่เราห่อเมล็ดเรียบร้อยแล้วลงไป แช่อยู่อย่างนี้ค่ะทุกคน แช่ไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ แช่ไว้แบบนี้เลย สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นทำยังไง สมมุติว่าครบเวลาแล้วนะคะ สมมุติว่าครบเวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้ว หลังจากนั้นเราหยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาปุ๊บเราบีบค่ะ บีบให้หมาดเลยนะคะ บีบแบบนี้ บีบเหมือนเราตากผ้าเลยค่ะทุกคนบีบแบบนี้แล้วก็นำไปใส่ในกล่องที่มีฝาปิดนะคะนำไปใส่ในกล่องแบบนี้แล้วก็ปิดฝาให้สนิท แล้วกล่องตัวนี้นะคะกล่องตัวนี้อย่าเอาโดนแสงแดดให้เอาไว้ในที่ร่มจะไว้ในตู้กับข้าวก็ได้นะคะจะไว้ในชั้นวางของในบ้านอะไรก็ได้นะคะนี่คือวิธีการทำในวิธีการบ่มเมล็ดผักชีนะคะอ่าอันนี้ต่ายจะแช่ไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่ครบเวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอยกออกไปก่อนค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวนี้นะคะที่ต่ายได้ทำแล้วนะบ่มแล้วจนรากงอกออกมาแบบนี้แล้ววิธีการปลูกต่อไปทำอย่างไรนะคะ นี่เลย เตรียมดินไว้แล้วค่ะทุกคน อ่านี่ค่ะเตรียมกระถางไว้แล้วยกมาข้างๆกัน ดินที่เราจะนำมาปลูกผักชีนะคะก็ควรที่จะเป็นดินร่วนอันนี้ต่ายใช้ดินที่ต่ายปรุงเองนะและเวลาที่เราปลูกผักชีเราไม่ต้องผสมปุ๋ยคอกเยอะนะคะบางคนกลัวว่าเดี๋ยวต้นผักชีจะไม่โตใส่ปุ๋ยคอกไปอีกดีกว่าเป็นการบำรุงปรากฏว่าการใส่ปุ๋ยคอกเยอะเกินไปนะคะจะทำให้ต้นผักชีนั้นเน่าเพราะเราไม่รู้ว่าปุ๋ยคอกที่เราใส่ลงไปนั้นอ่ะผ่านการหมักหรือยังแล้วก็เราใส่เยอะเกินไปมันจะมากเกินปริมาณที่ผักชีต้องการนะคะเพราะฉะนั้นเราปรุงดินมาแบบไหนเราก็ใส่มาแบบนั้นไม่ต้องเติมปุ๋ยคอกแล้วนะคะอ่าดูดินให้เป็นดินร่วนนะคะทั่วธรรมดาทั่วไปเลยนะ แล้วก็นี่ค่ะเมล็ดผักชี เราก็โรยลงไปเลยนะคะ เวลาโรยนะคะไม่ต้องโรยถี่นะทุกคนบางคนเข้าใจผิดอีกค่ะว่าเราโรยถี่ๆเลยนะคะต้นเขาจะได้งอกออกมาเยอะๆนะคะปรากฏว่าโรยถี่ๆเกินไปเนี่ยเหมือนต่ายมีบางครั้งนะคะโรยถี่จนเกินไปรากเน่าต้นไม่โตแคระแกรนนะคะแล้วก็ต้นเขาขยายกอลำบากด้วยนะเพราะฉะนั้นเราก็โรยในปริมาณที่พอดีค่ะ มันต้องอาศัยหลายๆอย่างเนาะใจเย็นๆนะคะเวลาปลูกนะ เนี่ยดูจากเมล็ดที่ต่ายบ่มนะคะปลูกได้หลายกระถางเลยค่ะทุกคน อ่าโรยไปบางๆเท่านี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็เอาดินมาโรยกลบด้านบนบางๆค่ะ เนี่ยค่ะจากนั้นนะคะก็โรยดินได้เลยนะ กลบดินบางๆค่ะ บางๆนะคะไม่ต้องหนานะ อ่าเท่านี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็หาเป็นฟางนะคะหรือว่าเศษหญ้าแห้งก็ได้นะคะมาปกคลุมที่กระถางไว้ค่ะทุกคนเพื่อเป็นการรักษาความชื้นค่ะ อ่าต่ายก็จะใช้เศษฟางนะคะ มาปกคลุมด้านบนบางๆเหมือนกันนะคะ เท่านี้เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน กลบไว้แค่นี้ เท่านี้เลยนะคะสำหรับการปลูกผักชีนะคะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำได้ตามปกติเลยค่ะ แต่ทีนี้การรดน้ำนะคะ ในช่วงแรกๆแบบนี้นะคะ แต่กลัวว่าเมล็ดเขาจะเคลื่อนที่ ก็เลยจะใช้เป็นสเปรย์ฉีดพ่นนะคะ นี่ค่ะ ต่ายได้เตรียมน้ำนะคะ ไว้ในขวดสเปรย์แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะ น้ำในขวดสเปรย์นี้ปริมาณหนึ่งลิตรนะคะ ครั้งแรกเนี่ยต่ายก็จะบำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยค่ะ ทุกคนก็จะใส่ไป ประมาณ หนึ่งฝานะ เพื่อเป็นการบำรุงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหลายๆคนสงสัยว่า เอ๊ะ เราใช้ได้ในช่วงไหนของพืชนะคะ ใช้ได้ทุกช่วงทุกระยะเลยนะคะ ทุกคน เราก็ดูปริมาณให้เหมาะสมนะ น้ำหนึ่งลิตรเราก็ใส่ไปนิดเดียวพอนะคะ ปิดฝาขวดสเปรย์ให้เรียบร้อย เขย่า แล้วก็ฉีดพ่นเลยค่ะ พอเป็นการฉีดพ่นแบบนี้นะคะ ก็เมล็ดเขาจะไม่เคลื่อนที่ แต่ว่าเราต้องฉีดพ่นให้เยอะหน่อยนะคะ จะใช้เป็นการรดน้ำก็ได้นะทุกคน แต่มือต้องเบาหน่อยนะ ในช่วงแรกๆนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ แต่ก็จะสเปรย์รดน้ำไป เฉพาะครั้งแรกนะคะทุกคน พอวันพรุ่งนี้เรามารดน้ำอีกทีเนี่ย เราก็ราดรดเบาๆนะคะ ได้ตามปกติได้เลย ไม่ต้องใช้สเปรย์ฉีดพ่นแล้วนะ เพราะว่าผ่านไปหนึ่งวันเนี่ย เมล็ดเขาก็จะเกาะกับดินได้ดีขึ้นแล้วค่ะ อันนี้ต่ายก็จะใช้วิธีการฉีดพ่นในเฉพาะครั้งแรกเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ ง่ายๆเลยสำหรับการปลูกผักชีนะคะ ต่ายก็มาสอนการบ่มเมล็ด สอนการปลูกอย่างละเอียดนะคะ ใครที่อยากจะปลูกผักชีไว้กินเองแล้วก็ลองทำดูนะ ง่ายๆแบบนี้ค่ะ อ่า มีความชุ่มชื้นแล้วนะคะ อ่า สังเกตดูที่ดินนะ เดี๋ยวต่ายจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ย สเปรย์พ่นไปแบบนี้ เนี่ยค่ะ ดินเปียกดินชุ่มแล้วนะคะ นี่ ก็โอเคแล้วค่ะ อ่า เท่านี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับการปลูกผักชีนะคะ สอนตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ทุกคนใครที่อยากจะปลูกผักชีก็แนะนำว่าให้บ่มเมล็ดแบบนี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะง่ายต่อการปลูกแล้วก็เอ่อรากงอกไวต้นโตเร็วด้วยนะคะ ไม่เน่านะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวต่ายขอเพิ่มเติมสักนิดนึงนะคะ เผื่อว่าจะมีคำถามมานะว่า เอ่อ เมล็ดที่เรายังปลูกไม่หมดในวันนี้เนี่ยสามารถเก็บไว้ได้อีกไหมนะคะคำตอบก็คือเก็บไว้ได้ค่ะแต่ว่าเราก็ต้องมาสังเกตด้วยนะว่าอย่าเก็บไว้นานจนเกินไปค่ะเก็บไว้อีกวันหนึ่งสองวันอย่างนี้ได้อยู่นะคะเพราะว่าถ้าเราเก็บไว้นานรากสีขาวๆเนี่ยเขาก็จะยาวออกมาแล้วเขาจะเกาะติดกับผ้านะคะพอเกาะติดกับผ้าแล้วเราจะดึงออกไปปลูกเนี่ยก็จะทำให้รากขาดนะคะพอเราเอาเมล็ดที่รากขาดไปปลูกเนี่ยต้นก็อาจจะไม่เจริญเติบโตนะคะก็อย่างที่ต่ายแนะนำไปตอนแรกเนาะว่าให้เราแช่เมล็ดตามจำนวนที่เราจะปลูกนะคะอย่าแช่เยอะเกินไปเดี๋ยวอันนี้ต่ายก็จะนำไปปลูกให้หมดเลยในคราวเดียวนะคะเมื่อสักครู่ได้สาธิตให้ดูแล้วเดี๋ยวต่ายจะย้ายไปปลูกลงในแปลงปลูกด้วยนะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะมาเพิ่มเติมกันให้นะคะ ถ้าใครมีคำถามนะคะสงสัยเรื่องใดเกี่ยวกับการปลูกผักชีก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต่ายชวนทุกคนมาดูการเปลี่ยนแปลงของต้นผักชีนะคะที่ได้ทำการปลูกไว้ในล้อยางเนาะคลิปก่อนหน้านี้นะคะสามารถไปย้อนดูได้นะก็ต่ายได้พามาดูแล้วนะคะรอบที่แล้วต้นเขายังเล็กๆอยู่เลยค่ะตอนนี้ก็คือเริ่มเจริญเติบโตขึ้นวันนี้ชวนมาใส่ปุ๋ยนะคะ อ้าวนี่ค่ะวันนี้ต่ายจะใช้เป็นปุ๋ยขี้ไก่หมักแกลบนะคะอันนี้เป็นแกลบแล้วต่ายก็หมักรวมกับขี้ไก่นะคะเนี่ยค่ะก็จะผสมปนเปกันอยู่แบบนี้เลยค่ะแล้วในวันนี้ต่ายก็จะใช้ตัว เปลือกไข่ด้วยนะคะเพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นพืชนะผักชีของเรานะคะกำลังเริ่มโตค่ะทุกคน อ้าวตอนนี้ยังเก็บไปกินไม่ได้นะก็คือจะรอให้เขาโตกว่านี้ก่อนนะคะเราจะเพิ่มความแข็งแรงให้เขานะคะอ่ามาดูกันเลยนะคะมาให้ปุ๋ยไปพร้อมๆกันเริ่มต้นจากเปลือกไข่ก่อนเลยมีเยอะใช้เยอะได้เลยนะคะมีน้อยก็ใช้ตามที่มีได้เลยค่ะอยู่ในถุงแบบนี้นะคะบี้แบบง่ายๆเลย ก็บีบไปแต่ว่าเปลือกไข่ที่ต่ายเอามาใช้ในวันนี้เนี่ยคือต่ายผึ่งแดดผึ่งลมไว้แล้วนะคะ ถ้าบางคนยังไม่ได้ผึ่งแดดผึ่งลมเนี่ยเวลาเราเอาไปใช้เนี่ยอาจจะมีมดมารบกวนเนาะมดจะมาตอมพวกเปลือกไข่ที่ยังไม่ได้ผึ่งแดดผึ่งลมนะคะต่ายก็เลยจะแนะนำในหลายๆคลิปว่าเปลือกไข่ก่อนที่จะนำมาใช้เนี่ยก็ผึ่งแดดผึ่งลมเขาสักนิดนึงค่ะ พวกมดจะได้ไม่มา ไม่มาตอม ไม่มารบกวนที่แปลงผักเรานะคะ อ่าบี้ไปเลย บี้เสร็จแล้วแบบนี้นะคะจะโรยเปลือกไข่ไปเลยก็ได้หรือจะนำเปลือกไข่มาเทรวมกันกับ ปุ๋ยขี้ไก่ที่หมักกับแกลบอันนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวต่ายจะ เทรวมกันไปเลยนะคะ จะได้ใส่ทีเดียว อ้าวนี่ค่ะ ก็จะได้ปุ๋ยมาแบบนี้ นี่นะคะ ตัวนี้ค่ะที่เราจะเอาไปใช้ในการ ใส่ต้นผักชีนะคะ หรือใส่กับพืชผักอื่นๆก็ได้ค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับก็ใส่ได้นะ ใส่ไปเลยนะคะ เพิ่มความแข็งแรงค่ะ เพิ่มธาตุอาหารค่ะ โรยให้ทั่วเลย ยังเหลืออยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวต่ายก็จะเอาไปใช้กับแปลงอื่นต่อนะ ขั้นตอนต่อไปก็คือรดน้ำค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะนี่ค่ะ ได้เตรียมไว้แล้วนะ นี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำสีแดงๆแบบนี้นะคะนำมาใช้ได้เลยนะ ตัวนี้ต่ายก็เลยต่ายก็ได้ทำคลิปนะคะ สอนวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วใครที่ยังทำไม่เป็นนะคะ ก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆของต่ายได้เลย นี่ค่ะ เป็น น้ำปุ๋ยสีแดงแบบนี้ประโยชน์เขาเยอะค่ะ ก็เอามาบำรุงดินบำรุงพืช แล้วเขาก็ยังช่วยเพิ่มผลผลิตนะคะทำให้พืชแข็งแรงป้องกันหนอนป้องกันแมลงได้ด้วยนะ อันนี้ก็จะใส่ไปเลยค่ะ กะกะเอา ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะกะปริมาณที่ชัดเจนนะคะ ในบัวรดน้ำเนี่ยน้ำประมาณสิบลิตร ก็จะใส่ไปประมาณ สามถึงสี่ ช้อนค่ะ วิธีการใช้เนาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เอามาราดรดได้เลยค่ะ อ่าต้นอาจจะมีล้มบ้างอะไรบ้างนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะ ฟื้นตัวของเขาเองนะคะ คือเขาโดนแรงจากน้ำจากบัวรดน้ำไปนะคะ วิธีการดูแลเนี่ยอย่าลืมหมั่นพรวนดินด้วยนะสำหรับการปลูกผักชีนะคะ ผักชีจะไม่ชอบดินที่แน่นจนเกินไปนะทุกคน เราก็พยายามทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะคะ นอกเหนือจากการใส่ปุ๋ย นอกเหนือจากการรดด้วยน้ำหมักหรือปุ๋ยน้ำต่างๆแล้ว เราอย่าลืมพรวนดินนะคะสำหรับคลิปนี้ชวนทุกคนมาอัปเดตต้นผักชีแล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำไปพร้อมๆกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ